Sisterday Star Live นะคะยังอยู่กับครอบครัว จี ที เอช นะคะ ซึ่งช่วงสุดท้ายช่วงนี้เราจะมาล้วงความลับของพวกเขากัน เริ่มต้นที่ Secret Dome อันแรกค่ะ จิ้งจกจ๋า
จิ้งจกจ๋าฝนลาก่อน กลัวขั้นไหน
กลัวขั้นมากหนึ่งมีประสบการณ์เวลาแบบไปทำงานต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกเหนิงห้องน้ำมีจิ้งจกไหมให้เหนิงเข้าไปดู
ต้องเข้าไปดูก่อนต้องแบบตรวจว่า แบบหาจิ้งจกว่ามีไหม
เป็น เป็นคนสแกนความผิดปกติ
ถึงขนาดว่าทาง
ของ
แกนกรรม
ทางทางเดินไปอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่มองไม่เห็น
ถ้ามีจิ้งจกเขาจะไม่เดินผ่าน
อืม
เลย แบบไม่เข้าเลย
มันมันมีความหลัง
มัน ทำไมอะหลังยังไงอะ
คือจำได้ว่าวันหนึงเปิดประตูบ้านเข้าไป มันก็มืดๆค่ะไม่ได้เปิดไฟแล้วก็เหยียบแผลเข้าไป
อ่ะอันนี้ให้เข้าใจละ
เออแล้วก็แบบอะไรวะก็เปิดไฟ
เหยียบด้วยรองเท้าหรือเหยียบด้วยเท้าตัวเอง
เท้าเปล่าค่ะ แล้วพอเปิดไฟมาตัวมันอะก็วิ่งไปแต่หางมันอะตกอยู่
ก็คือทนไม่ได้
เออมันมันสัมผัสได้อะหลังจากนั้นเห็นเราเรารู้สึก
สัมผัสไปแล้วอ่ะ
texture ของมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงอ่ะมันแบบแห้งๆหรอหรือว่าอะไร
ไม่โอเค
ไม่น่าจะแห้งนะ
นุ่ม
นิ่ม
มันน่าจะนิ่มๆนะ
อุ่นๆหน่อยป่ะ
แต่ความจริงถ้าเกิดดูหน้ามัน
อืม
โยนโกรธนะพูดจริง
จริง ไม่มีไม่มี
ไม่มี เขาเขาสั่งมา พี่พี่ก็ทำตามหน้าที่
นั่นคือเหตุผลคือเราเคยเหยียบเราเราก็เลยจำได้ว่ารู้สึกยังไงก็เลยไม่ชอบ
ใช่แล้วมันแบบ คือเขาบอกว่าหางมันงอกใหม่แต่เรารู้สึกว่ามันแบบมันก็มีเลือดๆเวลาแบบหางมันหลุดอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ข่าวว่าถึงขั้นต้องเรียกรปภเลยถ้าเกิดเข้าบ้านมา
เคยเคยมีจิ้งจกเข้าบ้านบ้านหนูต้องไม่มีจิ้งจก
ๆคือกลัวกันทั้งบ้านกลัวกันทั้งบ้าน
ใช่แล้วก็เลยเรียกลุงยามค่ะ
ค่ะ
เคยให้แม่บ้านพม่ามาหยิบแต่พลาสติกเขาก็ผูกออกจากบ้านไปให้
อ๋อ
กลัวทั้งแม่ทั้งลูกแม่หนูก็กลัว
แต่ละคน
ไม่โอเคเหมือนกันมีเพื่อนเราคนหนึ่งกำลังหั่นผักอยู่
เออ
เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆจิ้งจกตกลงมาจากฟากฟ้านะแผะมาอยู่ตรงที่เขียงอ่ะแล้วสิ่งที่เขาทำตัวไม่ถูกอ่ะคือเขาไม่รู้จะทำยังไงเว้ยตึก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 
แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องตลกอ่ะมันไม่โอเค
มันไม่ใช่ทีเดียว
ไม่ใช่เรื่องดี
มันไม่ใช่ทีเดียวเลยแบบ
มันแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนึกออกปะ
ก็คือสับเลย
สับเลย
จากสิ่งที่ฝนกลัวมาต่อกันดีกว่ากับเรื่อง ของรักลับๆของหนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะ
ซาลี่
ซาลี่
แซลลี่ที่รัก
ที่รัก
ได้ข่าวว่าก่อนนอนทุกคืนเจมจะต้องนอนจ้องตาไม่ได้นอนก่อนนะแต่นอนจ้องตากับแซลลี่ตัวนี้ก่อนนอนมันเป็นความจริงหรือไม่พูด
จริงครับ
ทำไมอะมันมีอะไรกับการสบตากับแซลลี่อะ
ซาลี่
คือมันน่ารักมากอะแล้วเวลามองตาเรารู้สึกว่าเหมือนแบบโดน
มีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ
เหมือนโดนเหมือนโดนมนต์สะกดอย่างเงี้ยหรอ
มันโดนสะกด ใช่ตอนแรกที่เจอเลยคือ ตอนนั้นไปเที่ยวที่เกาหลี
โดน อุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปเกาหลีแล้วก็ไปไปช็อปแล้วก็ไปเจอแบบเจอตัวนี้
อืม อ่า
จ้องเราอยู่ ซื้อมาเลยแล้วก็เอากลับไทยมา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบติดมากคือต้องมีของทุกอย่างแบบพวงกุญแจปากกาทำไดแล้วก็ตอนไปญี่ปุ่นก็คือแบบไปซื้อที่เป็นแบบตัวตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
อ่า
มาเลย แล้วก็คือแบบตอนตอนกลับก็ต้องแบบ ไปแพ็คใส่กล่องกลับมาเพราะมันใหญ่เกิน
แบกเอา อ๋อนึกว่าจะแล้วถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยตกน้ำ กับไม้ตกน้ำเลือกที่จะช่วยใคร
เฮ้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าจะช่วยผม
ช่วย
ขอบคุณมากครับโชคดีที่ว่ายน้ำเป็น
แล้ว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 ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยตกน้ำกับทรงยศสุขมากอนันต์ตกน้ำจะเลือกใคร
เอาละ
โอ้
เจมส์จะบอกว่าให้พี่ยงหยิบแซลลี่แล้วเจมส์กระโดดไปช่วยพี่ยง
ยงยงยงหยิบก่อนเดี๋ยวผมลงไปช่วยอะไรอย่างงี้
โอเค
อ๋อ
อันนี้เป็นความลับบางส่วนบางส่วนนะคะของของครอบครัวครอบครัวนี้ ซึ่งเอาวันนี้เวลาหมดแล้วก็เลยอยากจะให้ฝากก่อนละกันค่ะกับเรื่องเอ่อที่กำลังจะเกิดขึ้นความตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ StarTech จี ที เอส สิบเอ็ด ปีแสงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ยงฝากแล้วกันเมื่อกี้น้องๆพูดถึงไปแล้วค่ะ
ครับก็อ่าจริงๆ งานคอนเสิร์ต จี เอส ปีแสงคอนเสิร์ต StarTech เนี่ยเป็นงานแบบที่ เราอาจจะเคยเห็น จี เอส เคยทำคอนเสิร์ตมาหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่พิเศษและแตกต่างมาก แล้วก็เป็นการรวบรวมน้อง ๆ นักแสดงและก็ศิลปินที่เคยร่วมงานกับ จี เอส ในช่วง สอง สองสาม ปีหลังนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมาร่วมโชว์ในคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราคิดว่าเราอยากจะทำในมาตรฐานที่ โฟโนล็อกเขาเคยทำหมายถึงว่าเป็นมาตรฐานที่มันเป๊ะเนียบ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นเหตุผลที่จะทำให้เราได้พัฒนาน้องๆนักศิลปินของเรา แล้วก็อยากให้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ส่งความสุขถึงแฟนๆของเราในช่วงปลายปีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆ จี เอส ทุกคนไปดูคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันนะครับ รับรองเราจะให้ความสุขกับทุกคนเต็มที่ครับ
ถ้าเกิดอยากไปดูทำยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็ได้ดูวันไหน
ครับ จริงๆ ตอนนี้ก็เปิดขายตั๋วแล้วนะครับ ที่ Thai Ticket Major ครับ
ค่ะ
ก็คอนเสิร์ตมี สอง รอบครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม แล้วก็ ยี่สิบ ธันวาคมครับ
ครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
ถูกต้อง
ก็ขึ้นทางด่วนไปได้ลงเผื่อเวลารถติดหน่อยนะฮะ
นี่แน
ครับ
อ่า คนเยอะค่นเยอะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องฝน ขอบคุณต้าเหนิงขอบคุณพี่พีขอบคุณพี่ยง ขอบคุณน้องมาร์ชขอบคุณน้องเจมส์นะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะคะ จากลาบูทีคค่ะ
แล้วกลับมาสนุกกับทุกเรื่องราวของเราสตาร์คนพิเศษได้ใหม่นะคะ ในวันเสาร์หน้า ห้าโมงเย็นเวลาดีที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
Sisterday Star Live.